สุดท้ายชีวิตมนุษย์คือความให้อภัยต่อกันที่ผ่านมาจะมีอะไรก็ตาม วันนี้ได้กอดกันแล้วมิตรภาพแสนอบอุ่นของชูวิทย์และสนธิน้องขอโทษพี่ก็พร้อมเริ่มใหม่เรียกได้ว่าเห็นแล้วทำเอาหลายคนแทบน้ำตาซึมซาบซึ้งในความเป็นสุภาพบุรุษของทั้งสอง
สิ่งใดที่ผมล่วงเกินสิ่งใดที่ผมพูดพลั้งไปก็ผมขอให้พี่สนธิให้อภัยน้อง
โดยหลังกลับจะไปรักษาตัวที่ต่างประเทศมานานแรมปีป๋าชูวิทย์ก็ได้รั่นว่าอยากจะไปหาพี่สนธิด้วยตัวเองอยากกล่าวขอโทษถึงสิ่งต่างๆที่ผ่านมา
ไม่ต้องมาเพื่อขอโทษคุณเป็นน้องชายผมคุณมาเถอะผมจะกอดคุณให้แน่นอะไรที่พี่ช่วยได้พี่จะช่วยเต็มที่
พอได้ยินแล้วพี่สนธิก็ลั่นเลยว่าไม่ต้องมาขอโทษมาให้พี่กอดในฐานะน้องชายดีกว่าเรื่องเก่าๆพี่ลืมไปหมดแล้วจากนี้ไปอะไรที่ช่วยได้พี่ชายคนนี้ก็จะช่วยน้องเอง
พี่ไม่เคยโกรธเลยเมื่อมันจำเป็นต้องปะทะกันมันก็ต้องปะทะกันแล้วพี่ขอโทษด้วยถ้าพี่ทำอะไรที่สุดซอยแล้วทำให้ชีวิตเดือดร้อน
ที่ผ่านมาเราต่างสวมหมวกคนละใบแต่พี่สนธิไม่เคยติดค้างใดๆกับชูวิทย์ซึ่งล่าสุดป๋าชูวิทย์ก็ได้เข้าไปหาพี่สนธิเป็นที่เรียบร้อยแล้วโมเมนต์ตอนเจอหน้าก็ตื้นตันมากพี่สนธิเดินไปหาน้องชายถึงรถอ้าแขนโอบกอดพร้อมถ่ายทอดพลังดีๆบุญบารมีที่เคยสั่งสมมาทั้งหมดขอให้ชูวิทย์กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดลบันดาลให้คุณชูวิทย์ จงหายวันหายคืน
ขณะที่ชูวิทย์ก็ได้นำพวงมาลัยมาขอขมาอวยพรกลับให้พี่สนธิเจริญเจริญมีกำลังใจที่เข้มแข็งในการตีแผ่ความจริงต่อไป
ขอให้พี่เจริญเจริญและให้พี่มีกำลังใจที่เข้มแข็งให้พี่ได้ทำหน้าที่นี้ให้คนไทยสังคมไทย
พร้อมบอกอีกว่าชีวิตผมตอนนี้มันถึงปลายทางแล้วทำมาพี่สนธิลั่นว่าเองต้องอยู่ต่อ
ไม่
ก็
ชีวิตยังต้องอยู่ต่อชูวิทย์เป็นคนมีคุณูปการต่อสังคมไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งแล้วพี่คิดว่าประชาชนทั้งหมดเขาซาบซึ้งในสิ่งที่ชูวิทย์ทำ
ขอให้ ขอให้
ถือเป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆที่สองหนุ่มใหญ่มากด้วยประสบการณ์เขาหันมาจับมือกันลืมเรื่องราวในอดีตแต่สิ่งหนึ่งที่พี่สนธิไม่เคยลืมนั่นก็คือเหตุผลที่ทำให้ตาข้างหนึ่งของเขามองไม่เห็นเนื่องจากมีเทวดากลั่นแกล้งนั่นเอง
มีเทวดาคนหนึ่งกรณีสนธิลิ้มทองกุลไม่ให้ออกไปโรงพยาบาลทันเป็นเวลาเป็นปีจนกระทั่งตาซ้ายผมท่านผู้ชมครับแม่งบอดมันแกล้งผมตลอดเวลาท่านผู้ชมเดาเอาก็เลยว่าใคร
ขณะที่เมื่อวานที่ผ่านมาป๋าชูวิทย์ก็ได้เดินทางเข้าไปพบเจ้าหน้าที่พอทราบว่าชูวิทย์มาด้วยตนเองท่านสันทนะก็รีบมาหาในทันที
วันนี้เขาขอโทษผมเขาก็บอกว่าการรักษาเนี่ยคงไม่หายแต่รักษาแบบประคับประคอง
ได้เห็นภาพทั้งสองนั่งพูดคุยกันแล้วก็หวังว่าทุกอย่างคงคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีอะไรที่แล้วกันแล้วก็ให้แล้วกันไปเพราะชีวิตคนเรานั้นสั้นกว่าที่คิดด้านชาวเน็ตก็พากันคอมเมนต์ขอให้ป๋าชูวิทย์หายดีวันดีคืนกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมสังคมยังต้องการคนที่จริงใจซื่อตรงแบบป๋าชูวิทย์อยู่นะคะ